สำหรับคลิปนี้นะครับต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับที่เราเกริ่นนำเนาะว่าเนื้อหาสาระเกี่ยวข้องกับความน่าจะเป็นเนี่ยเราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับมีในส่วนของการทดลองสุ่มและเหตุการณ์นะครับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์แล้วก็ความน่าจะเป็นกับการตัดสินใจนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับจะเป็นเนื้อหาแรกก็คือเนื้อหาของการทดลองสุ่มและเหตุการณ์นั่นเองนะครับ เราจะต้องมารู้จักนะครับคำอยู่สามคำนะครับที่เราควรจะต้องรู้จักในบทนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการทดลองสุ่มนะครับเรื่องของเหตุการณ์และก็ sample space นะครับเนาะซึ่งแต่ละคำเนี่ยมันมี definition หรือว่านิยามเนี่ยประมาณนี้นะครับโดยเริ่มต้นที่คำแรกคือการทดลองสุ่มนะครับเขาบอกว่าการทดลองสุ่มคือการทดลองที่เราทราบผลลัพธ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งหมดนะครับแต่ไม่สามารถระบุผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นได้ได้อย่างแน่นอนชัดเจนนะครับเนาะตัวอย่างเช่นอะไรตัวอย่างเช่น การทอยเหรียญหรือการโยนเหรียญนะครับเนาะซึ่งเหรียญเนี่ยโดยปกตินะครับเราจะรู้ว่าเหรียญมันมีแค่สองหน้าคืออาจจะเป็นหน้าหัวกับหน้าก้อยใช่ไหมครับเนาะแต่ว่าเรา ไม่สามารถบอกได้ว่าในการทอยเหรียญหนึ่งครั้งเนี่ยครั้งที่เราจะทอยเนี่ยมันจะออกอะไรอย่างถูกต้องแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะดังนั้นนี่คือตัวอย่างของการทดลองสุ่มนะครับเนาะ ในคำว่าการทดลองสุ่มเนี่ยมีคำว่าสุ่มอย่างที่บอกนะครับมันจึงเกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะครับอาจจะออกแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะออกแบบหนึ่งก็ได้นะครับแต่การทดลองสุ่มเนี่ยเราจะรู้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนนะครับชัดเจนที่นี้หมายถึงว่าผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างไร นะครับเนาะแต่เราไม่สามารถบอกได้อย่างชัดเจนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับอันนี้คือการทดลองสุ่มนะครับคำแรกเนาะการทดลองสุ่มนะครับ คำต่อมานะครับคือคำว่าเหตุการณ์นะครับเหตุการณ์นะครับคืออะไรเขาบอกว่าเหตุการณ์คือผลลัพธ์ที่เราสนใจซึ่งเกิดจากการทดลองสุ่มเองนะครับเนาะก็ง่ายๆครับถ้าการทดลองสุ่มตะกี้นะครับคือ ตัวอย่างเนาะตัวอย่างตะกี้อย่างที่บอกว่าคือการทอยเหรียญหรือว่าโยนเหรียญนะครับ ผลลัพธ์ที่ออกได้ก็จะมีหัวหรืออาจจะออกก้อยใช่ไหมดังนั้นเหตุการณ์ ก็ต้องแล้วแต่ว่าเราสนใจอะไร เราสนใจที่มันออกหัวไหมหรือสนใจที่มันออกก้อยไหมตรงนี้เราจะนับเป็นเหตุการณ์นะครับเนาะแต่ว่าเหตุการณ์ตรงนี้จะต้องเกิดจากการทดลองสุ่ม โอเคนะครับไม่ได้ไม่ได้เกิดจาก การเลือกนะครับการเลือกที่เรารู้ผลลัพธ์แบบชัดเจนนะครับเหตุการณ์ตรงนี้ไม่ใช่นะครับเหตุการณ์ตรงนี้จะต้องเกิดจากการทดลองสุ่มนะครับอีกตัวอย่างง่ายๆสมมุตินะครับสมมุติว่ามีการ ทอยลูกเต๋านะครับลูกเต๋าหกหน้านะครับเนาะลูกเต๋าหกหน้านี้เราก็รู้แหละนะครับว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดได้ก็จะมีออกแต้มหนึ่งแต้มสอง สาม สี่ ห้า หกใช่ไหมครับแต่เราไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรในการทอยครั้งถัดไปอันนี้คือการทดลองสุ่มส่วนเหตุการณ์ก็อยู่ที่ว่าเราสนใจอะไรสมมติว่าเราสนใจเหตุการณ์ที่ แต้มของลูกเต๋าออกเลขสี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับเนาะจากการทดลองสุ่มที่เราทอยลูกเต๋าได้เอง โอเคนะครับ อันนี้คือคำที่สองคำว่าเหตุการณ์นะครับ อันนี้ไม่ได้ยากนะครับเนาะคำที่สามอาจจะเป็นคำใหม่นะครับสำหรับเรานะครับ แล้วก็อาจจะใช้ทับศัพท์นิดนึงนะครับ คือคำว่า sample space นะครับเนาะ sample space ตรงนี้นิยามเขาบอกว่ามันคือผลลัพธ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งหมดจากจากการทดลองสุ่มนั่นเองนะครับเนาะพูดง่ายๆนะครับ ถ้าเรายกตัวอย่างเมื่อกี้เรื่องของการทอดลูกเต๋าหรือว่าทอยลูกเต๋าเนี่ยนะครับ ผลลัพธ์ที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งหมดที่เป็นไปได้อย่างที่เราบอกเราอาจจะออกแต้มหนึ่งแต้มสองแต้มสามแต้มสี่แต้มห้าแต้มหกนะครับเนาะซึ่งตรงนี้แหละก็คือ sample space นั่นเองนะครับ ก็คือมันอาจจะออกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือหกก็ได้ ตรงนี้เราจะเรียกว่า sample space นะครับเนาะซึ่งทั้งสามคำนี้จะมีความสำคัญมากๆนะครับในบทนี้นะครับเนาะแต่ก่อนที่เราจะเอาทั้งสามคำเนี่ยไปสู่การหาความน่าจะเป็นนะครับ เรามารู้จักทั้งสามคำนี้ให้ลึกขึ้นไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดูเนาะว่า เราจะมาเรียนรู้ว่าอ่ะอันไหนมันคือการทดลองสุ่มนะครับ ถ้าเป็นการทดลองสุ่มนะครับ เราจะต้องหา sample space ได้นะครับเนาะแต่ว่าตรงนี้อาจจะยังไม่เจาะจงคำว่าเหตุการณ์นะครับเนาะเราแค่มาลองหา sample space ดูก่อนนะครับ ดูว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดเนี่ยเป็นอะไรได้บ้างนะครับเนาะโดยที่อ่ะข้อแรกนะครับ ข้อแรกนะครับ ขออภัยเนาะอ่ะข้อแรกนะครับ ข้อแรกบอกว่า ตรงนี้เนาะจะเป็นการที่เราจะต้องระบุเนาะว่ามันเป็นการทดลองสุ่มหรือไม่อย่างที่บอกนะครับสุ่มนะครับ คือการที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่เราสามารถบอกได้เนาะว่ามันสามารถเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับ ดังนั้นอย่างที่บอกข้อที่หนึ่งนี้ตะกี้จริงๆพูดไปเป็นตัวอย่างคร่าวๆแล้วเนาะการทอยลูกเต๋าหนึ่งลูกนะครับ ตรงนี้ถามว่าเป็นการทดลองสุ่มไหมเราก็ต้องดูก่อนว่าการที่เราทอยลูกเต๋าหนึ่งลูกเนี่ยเรารู้ผลที่จะออกมาของมันเนี่ยว่าครั้งหน้าเนี่ยที่เราจะทอยเนี่ยมันจะออกแต้มอะไรไหมแบบชัดเจนไม่รู้ใช่ไหมครับ ดังนั้นตรงนี้เป็นการทดลองสุ่มครับโอเคนะครับ เมื่อเป็นการทดลองสุ่มเราก็ต้องมาหา sample space ใช่ไหมครับเนาะ sample space คืออะไร เราก็ดูซิว่าการทอยลูกเต๋าหนึ่งลูกเนี่ยผลสามารถเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ก็แน่นอนครับ sample space คือ การออกแต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า หกนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็จะมี sample space อยู่หกแบบนะครับ ออกแต้มหนึ่งแต้มสองแต้มสามแต้มสี่แต้มห้าหรือแต้มหกโอเคนะครับ อันนี้ข้อแรกนะครับ ข้อที่สองนะครับ เลือกสีที่ชื่นชอบจากสีที่ปรากฏบนลุงกินน้ำอ่ะ ลุงกินน้ำมีกี่สีอ่าโดยปกติทั่วไปก็เจ็ดสีใช่ไหมครับม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะครับแต่ถามว่าข้อนี้เนี่ยเป็นการทดลองสุ่มไหมอย่างที่บอกนะครับ สุ่ม เราต้องไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับแต่ตรงนี้มันคือการเลือกสีที่ชอบใช่ไหมครับดังนั้นถ้าใครที่บอกว่าชอบสีเขียวก็ต้องตอบว่าสีเขียวถูกต้องไหมครับเนาะ ดังนั้นเราจะมีคำตอบในใจอยู่แล้วมันจะไม่ได้เป็นการสุ่มดังนั้นข้อที่สองนี้ไม่ใช่นั่นเอง โอเคนะครับถ้าไม่ใช่เราก็ไม่จำเป็นต้องไปหา sample space นะครับเนาะ ข้อที่สามครับ สั่งก๋วยเตี๋ยวที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ ตามนั้นเลยเวลาเราสั่งก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับเราชอบกินอะไรเราก็สั่งแบบนั้นเราไม่ได้เดินไปเพื่อไปเลือกกินก๋วยเตี๋ยวแบบสุ่มๆใช่ไหมครับดังนั้นข้อที่สามนี้ไม่ใช่นะครับ ข้อที่สี่นะครับใช้วงล้อสุ่มตัวเลขนักเรียนเพื่อตอบคำถามจากนักเรียนสี่สิบคนตรงนี้ถามว่าเป็น เป็นการทดลองสุ่มไหมนะครับ ก็ต้องดูซิว่าเรารู้ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยจะเป็นอะไรแน่นอนไหม ไม่รู้ครับ เรามีวงล้อที่มี เลขที่นักเรียนเนี่ยนะครับอยู่สี่สิบคนอาจจะออกเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ไปจนถึงสี่สิบคนไหนก็ได้นะครับเนาะ ดังนั้นเราไม่รู้ดังนั้น อันนี้คือ การทดลองสุ่ม นะครับเนาะซึ่งถามว่า sample space เกิดอะไรขึ้นได้บ้างก็แน่นอนครับก็เกิดขึ้นได้ตั้งแต่เลขที่หนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆจนถึงเลขที่สี่สิบนั่นเองนี่คือ sample space ของเรานะครับ เห็นเนาะ ข้อที่ห้านะครับหยิบไพ่หนึ่งใบจากสำรับ นะครับตรงนี้ถามว่าเป็นการสุ่มไหมเราจะรู้ไหมว่าเราจะหยิบได้เลขอะไรนะครับไม่รู้แน่นอนอันนี้ต้องเป็นการทดลองสุ่มนะครับเนาะซึ่งถามว่า sample space ของข้อที่ห้าเนี่ยการหยิบไพ่หนึ่งใบจากสำรับเนี่ยมีอะไรได้บ้างก็แน่นอนครับมันอาจจะเป็นเลข เลขสองเลขสามใช่ไหม มันเริ่มตั้งแต่เลขสองเนาะเลขสองเลขสามเลขสี่ไปเรื่อยๆจนถึงถ้าเป็นตัวภาษาอังกฤษก็จะมี J Q K A ใช่ไหมครับไม่พอ ในแต่ละเลขเนี่ยเขาก็จะยังมีสัญลักษณ์ใช่ไหมซึ่งในทางอ่าในทางไพ่เนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าดอกนะครับเนาะมีดอกอะไรบ้างก็จะมีอยู่สี่ดอกใช่ไหมครับมีดอกของโพแดงใช่ไหมครับที่เป็นรูปหัวใจใช่ไหมมีดอกข้าวหลามตัดนะครับ เนาะมีดอก ดอกจิกนะครับจะเป็นรูปแบบนี้เนาะและก็ อีกดอกหนึ่งจะเป็นดอกโพ ดำนะครับจะมีอยู่สี่ดอกนะครับเนาะดังนั้นไพ่หนึ่งสำรับถามว่ามีกี่ใบนะครับเราก็ต้องมาดูเนาะ สอง สาม สี่ ห้า หกไปจนถึง J Q K A เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สิบสามเลข นะครับสิบสามเลขแต่ละเลขมีอยู่สี่ดอกนะครับ ก็เอาสิบสามคูณสี่นั่นเอง ดังนั้นจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ห้าสิบสองใบนะครับในหนึ่งสำรับนะครับนี่คือไพ่หนึ่งสำรับจะมีห้าสิบสองใบนะครับดังนั้น sample space ของเราก็จะมีอยู่ห้าสิบสองแบบ โอเคนะครับอ๋อข้อที่หกครับ เลือก เสื้อกางเกงถุงเท้าและรองเท้าที่จะใส่ในวันนี้นะครับอย่างที่บอกคำว่าเลือกใช่ไหมไม่ใช่การสุ่มใช่ไหมครับดังนั้นข้อที่หกตอบได้อย่างชัดเจนเลยครับว่า ไม่ใช่นะครับการทดลองสุ่มนะครับเนาะเพราะว่าเรารู้คำตอบชัดเจนไงเราเลือกเลือกเสื้อแบบนี้เพราะเราชอบเราชอบกางเกงตัวนี้เราก็ใส่ถุงเท้าคู่นี้เราใส่บ่อยเราก็ใส่นะครับมันเป็นการเลือกสิ่งที่เราชอบนะครับดังนั้นจึงไม่เป็นการทดลองสุ่มนะครับ ข้อที่เจ็ดครับการตั้งชื่อให้สัตว์เลี้ยงแน่นอนนะครับเราไม่สุ่มชื่อแน่นอนนะครับการตั้งชื่อชื่อสิ่งต่างๆเนาะเราชอบอะไรชอบเรียกอะไรเราก็จะตั้งแบบนั้นดังนั้นข้อที่เจ็ดไม่ใช่การทดลองสุ่มนะครับ ข้อที่แปดนะครับสุ่มหยิบเหรียญในกระเป๋ากางเกงนะครับ ตรงนี้เป็นการทดลองสุ่มไหมแน่นอนครับเป็นการทดลองสุ่มนะครับอยู่ที่ว่า คือเดี๋ยวขออภัยนะครับนิดนึงเนาะข้อนี้ อยู่ที่ว่าเหรียญในกระเป๋ากางเกงเนี่ยเราเป็นยังไงโอเคปะมันสามารถที่จะเป็นก็ได้ หรือ ไม่เป็นก็ได้ คำถามคือถ้าเป็น ยังไงถึงจะเป็น แล้วยังไงถึงจะไม่เป็นการทดลองสุ่มอย่างที่บอกนะครับสุ่มเราต้อง ไม่รู้ผลที่จะเกิดขึ้นชัดเจนดังนั้น เป็นเมื่อมีเหรียญหลายชนิดครับ มีเหรียญหลายชนิด โอเคไหมนะครับ ถ้าไม่เป็นล่ะก็แน่นอนครับมีเหรียญชนิดเดียวครับ มีเหรียญชนิดเดียว อ้าวทำไมชนิดของเหรียญมันเกี่ยวข้องต่อการเป็นการทดลองสุ่มอย่างที่บอกนะครับ การทดลองสุ่มเราต้องไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเรามีเหรียญแค่ชนิดเดียวอย่างเช่นในกระเป๋าตังค์ของครูเนี่ยมีเหรียญบาทอยู่สิบเหรียญใช่ไหมครูหยิบออกมาหนึ่งเหรียญครูถามว่าครูจะได้เหรียญอะไรครูก็ต้องได้เหรียญบาทถูกต้องไหมนะครับดังนั้นมันจะเป็นการสุ่มไหมไม่เป็นครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ในกระเป๋าของครูมีเหรียญมากกว่าหนึ่งชนิดมีเหรียญห้ากับเหรียญสิบจำนวนเราไม่ว่ากันนะครับเนาะแต่เราไม่รู้ชัดเจนว่าครั้งต่อไปที่เราจะจับจะเป็นอะไรเราจะได้เหรียญอะไรมันถึงจะ เป็นการทดลองสุ่ม โอเคนะครับ โอเคข้อที่เก้านะครับการซื้อลอตเตอรี่ การซื้อลอตเตอรี่นี่เราสุ่มไหมนะครับ โดยปกติก็คือมันก็แล้วแต่คนใช่ไหมครับ อาจจะเป็นผู้ปกครองเราก็ได้ บางคนอาจจะหลับตา หยิบนะครับอันนั้นโออาจจะเป็นการทดลองสุ่มนะครับ แต่ว่าโดยปกติทั่วไปการซื้อลอตเตอรี่ เราก็ต้องดูเลขใช่ไหมอันไหนที่เราถูกใจปุ๊บอ่ะเอาใบนี้ ซื้อใบนี้ครับแปดสิบบาท นะก็ว่ากันไปนะครับ ตามผู้ปกครองของเรานะครับเนาะดังนั้นการซื้อลอตเตอรี่ส่วนใหญ่จะเป็นการเลือกตามความชอบ เราถูกใจใบไหนเบอร์ไหนเราก็จะเลือกใบนั้นใช่ไหมครับ ดังนั้นจึงไม่เป็นการทดลองสุ่มนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ข้อที่สิบการหยิบช็อกโกแลต เอ็ม แอนด์ เอ็ม จากถุงที่แกะใหม่อ่ะตรงนี้ เป็นการทดลองสุ่มไหมเราก็ต้องดูว่าถ้าหยิบมา เราก็ต้องตีต่างว่าหยิบแบบไม่เห็นใช่ไหมเราไม่ได้บอกว่าหยิบอย่างตั้งใจใช่ป่ะดังนั้นเราก็หยิบมา ถามว่า มันจะได้สีอะไรเรารู้ไหมไม่รู้ครับ มันมีตั้งหลายสีเนาะสีน้ำตาล สีเหลืองน้ำเงินเขียวแดงส้มใช่ไหมครับ มีอะไรมากมายประมาณนี้ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะหยิบได้อะไร โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจถูกต้องไหมดังนั้นข้อที่สิบนี้เป็นการทดลองสุ่ม นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการทดลองสุ่มและ sample space นะครับเนาะซึ่ง ไม่ได้ยากนะครับ ไม่ได้ยากเกินความเข้าใจของพวกเราเนาะนะครับ แล้วก็หวังว่าเราจะเข้าใจคำต่างๆ ทั้งสามคำไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างไหนดูซิกลับมาทวนดู การทดลองสุ่มเป็นอย่างไรนะครับ เหตุการณ์ในเรื่องนี้หมายถึงอะไรนะครับ แต่แต่เหตุการณ์ตรงนี้เราอาจจะยังไม่ได้เกิดมากนะครับ แต่ถ้าเราสู่ part ของการคำนวณความน่าจะเป็น เราอาจจะได้ยุ่ง เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะยกยอดไปคุยกันในส่วนของการคำนวณหาค่าความน่าจะเป็น นะครับเนาะส่วน sample space ตรงนี้เราน่าจะเข้าใจละมันคือผลลัพธ์ที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งหมดนั่นเอง นะครับ ดังนั้นในเรื่องของการทดลองสุ่มและเหตุการณ์จะมีความรู้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าพวกเรามีจะมีความเข้าใจที่มากขึ้นเกี่ยวกับการทดลองและเหตุการณ์สุ่มนะครับ ขอบคุณครับ